ตำนานเซนเซย่าตอน ตัวอะไรท่อนบนเป็นม้า ท่อนล่างเป็นปลา ซึ่งเรื่องราวในคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดถึงตัวละคร Seahorse Brian หนึ่งในขุนพลมาริเนอร์สุดแกร่งแห่งเทพ poseidon ซึ่งตัวชุดเกราะสเกลของเขาเนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น Seahorse หรือม้าน้ำ แล้วตามตำนานเนี่ยม้าน้ำไปเกี่ยวอะไรกับเทพ poseidon ล่ะ ก็เหมือนจะเกี่ยวอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าสัตว์ที่นำมาลากพาหนะของเทพ poseidon เนี่ยมันมีชื่อว่า Hippocampus เป็นสัตว์ในเทพนิยายกรีก ที่มีท่อนบนเป็นม้าและมีท่อนล่างเป็นปลา ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยหน้าตามันแตกต่างจากม้าน้ำที่มีอยู่จริงมากเลยนะครับ แล้วถ้าไปดูชุดเกราะสเกลของ Seahorse Brian เนี่ย หน้าตามันคือ Hippocampus ชัดๆเลยนะ ไม่ใช่ม้าน้ำตัวที่เรารู้จัก ซึ่งถ้าว่ากันตามจริงเนี่ย เราควรจะเรียกชื่อตัวละครตัวนี้ว่า Hippocampus Brian มากกว่า Seahorse Brian นะครับ แต่เอาเหอะ Seahorse ก็ Seahorse ซึ่งตามข้อมูลเนี่ย ไบรอันเขาเป็นชาวแคนาดาครับ เป็นขุนพลมารีนเนอร์ที่ปกป้องเสาค้ำมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ติดกับประเทศแคนาดาด้วย อีกฝั่งนึงก็กินพื้นที่มาถึงประเทศไทยเราเลยนะ ซึ่งความเก่งกาจของไบรอันเนี่ยเขามีท่าป้องกันสุดแกร่ง โดยการหมุนฝ่ามืออย่างรวดเร็ว จนเกิดกำแพงอากาศ สามารถป้องกันการโจมตีได้ครับ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับท่าของ Silver Saint Lizard Misty เลยนะ และอย่างที่เซย่ามันพูดก็อาจจะจริงครับท่าไม้ตายเดิมๆใช้ไม่ได้กับเซนหรอก เซย่ามันเคยเอาชนะลิซาร์ดมิสตี้มาแล้วครับ เพราะฉะนั้นกำแพงอากาศของไบรอันเนี่ยก็ทำลายได้ไม่ยาก และท่าไม้ตายจริงๆของไบรอันเนี่ยท่าแรกคือ God Breath เป็นการเป่าลมออกจากปากอย่างรุนแรง สามารถซัดคู่ต่อสู้ให้ปลิวกระเด็นไปได้เลยนะ แต่จากคำกล่าวอ้างที่ว่ามารินเนอร์เนี่ยแข็งแกร่งเท่ากับโกเซนไอ้ท่า God Breath เนี่ยมันก็ดูกระจอกไปหน่อยนะ มาดูท่าไม้ตายอีกท่าครับ Rising Below เป็นการสะบัดมือแล้วซัดคู่ต่อสู้ให้ลอยขึ้นไปบนอากาศ เซย่าโดนท่านี้เข้าไปเนี่ยโดนซัดปลิวจากใต้ท้องทะเลขึ้นมาบนเหนือน้ำเลยนะซึ่งจากข้อมูลของวิกิพีเดียเนี่ยความลึกเฉลี่ยของมหาสมุทรแปซิฟิกคือ 4,000 เมตร นั่นเท่ากับว่าถ้าไม้ตาย Rising Below เนี่ยสามารถซัดศัตรูขึ้นไปสูงได้ถึง 4 กิโลเมตรเลยนะ โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยถ้าไม้ตายนี้ก็รุนแรงเอาเรื่องเลยนะเนี่ยลองคิดดูว่าถ้าเปลี่ยนมาสู้กันบนพื้นดิน แล้วเซย่าโดนซัดขึ้นไปสูง 4 กิโลเมตร แล้วตกลงมาร่างกระแทกพื้นมันจะเป็นยังไงนะ อาจจะตายคาที่เลยนะนั่นน่ะ งั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคำกล่าวอ้างที่ว่ามารีเนอร์แข็งแกร่งเท่ากับโกเซนก็อาจจะจริงก็ได้นะ เพราะท่าไม้ตายของโกเซนที่เป็นลักษณะซัดกระเด็นแบบนี้เนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับท่าเกรทฮอร์นของอัลเดบารัน ก็ไม่รู้ว่าอัลเดบารันสามารถซัดเซย่าขึ้นไปสูง 4 กิโลเมตรได้หรือเปล่านะ แต่ที่เราเห็นซีฮอสไบรอันแพ้ให้กับเซย่าอย่างง่ายดายเนี่ย นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าชุดคลอสของเซย่ามันถูกอัปเกรดด้วยเลือดของโกเซนแล้วครับ พอชุดคลอสเปกาซัสเปลี่ยนเป็นสีทองก็ทำให้สามารถจัดการกับซีฮอสไบรอันได้อย่างง่ายดายเลยไง ชุดเกราะสเกลซีฮอสเนี่ยแตกกระจุยเลยนะ จะว่าชุดสเกลมันบอบบางกว่าโกคลอสก็อาจจะไม่ใช่นะ เพราะตอนที่บุก 12 ปราสาทเนี่ยเซย่าก็ใส่บรอนคลอสธรรมดาแล้วตัดเขาโกคลอสของอัลเดบารันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะสรุปได้ว่าที่เซย่าสามารถเอาชนะไบรอันได้เนี่ยเพราะคลอสเปกาซัสถูกอัปเกรดเป็นสีทองแล้วแถมเซย่ามันยังเก็บเลเวลมาจากศึก 12 ปราสาทอีกเนี่ย เพราะฉะนั้นที่บอกว่ามารีเนอร์แข็งแกร่งพอๆกับโกเซนมันก็พอฟังขึ้นอยู่นะ เอาละครับสุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าหลังจากที่คลอสเปกาซัสถูกอัปเกรดแล้วเนี่ยเพื่อนๆชอบดีไซน์ชุดคลอสแบบไหนมากกว่ากันครับ เวอร์ชั่นแรกฉบับมังงะ เวอร์ชั่นแรกฉบับอนิเมะและเวอร์ชั่น 2 ที่สามารถเปลี่ยนเป็นสีทองได้ ชอบแบบไหนก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะให้สนุกสวัสดีครับ